วันนี้โรส มีเมนูเค้กกล้วยหอม homemade มินิคัพเค้กนะ เป็นมาดูชัดๆเลยน่ากินเนาะ หอมจริงๆด้วย เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนะ ตอนเราแบะ นี่เห็นไหม คือเนื้อมันจะฟู มันจะลองดูในคลิปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ขอเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โอเค
แป้งเค้กที่เราชั่งเรียบร้อยแล้ว นำมาร่อน เราจะร่อนส่วนผสมของแห้งก่อนอันดับแรก ตามด้วยผงฟู เบกกิ้งโซดา ดีให้เข้ากันนะคะ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรร่อน <laughs> ร่อน ร่อน ร่อนแบบนี้ เสร็จแล้ว ที่เราร่อนตะกี้ แล้วก็กล้วยหอม ใช้กล้วยงอมจะดีมาก แต่วันนี้ไม่ค่อยงอม อ้อ อย่าลืมแกะไส้ดำออกด้วยนะ แล้วก็บด หรือว่า ยี่แบบนี้เนาะ กด กด กดให้เข้ากัน จะได้ขนมอร่อยอร่อย อย่าอ้อ บีบมะนาวลงไป ไม่ให้กล้วยที่เราบดไว้ดำ แล้วก็คลุก เขาเรียกอะไรอะ เนี่ย คนๆให้มันเข้ากัน จากนั้นเตรียมส่วนผสมต่อไปเลยค่ะ ไข่ไก่ ไข่ไก่วันนี้ใช้เบอร์ 2 นะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ตีให้เข้ากัน ใช้ความเร็วสูงนะ ขั้นตอนนี้ 7-8 นาที ตีประมาณนี้ ไข่จะต้องฟู โอ้ หน้าตาโอเคมาก จากนั้นก็ใส่แป้งลงไป แป้งที่เราร่อน อ้อ อย่าใส่แป้งลงไปทีเดียวนะ ค่อยๆใส่ เพราะว่าเดี๋ยวขนมเราจะแน่น แล้วก็ไม่ฟูสวย ตีแป้งโดย ใช้เวลา 1 นาทีนะ ใช้ความเร็วกลาง ขั้น แล้วก็ เติมกล้วย อ๋อ ตี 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 ตีก่อนนะ อย่าลืมตะลอนแป้งข้างๆด้วยนะคะ ด้วยเนาะ เสร็จแล้วขั้นตอนแป้ง จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันพืช ขั้นตอนนี้สำคัญมาก อย่าเททีเดียวนะ ค่อยๆเททีละนิด แล้วก็ตีด้วยความเร็ว กลาง 2 นาที ก็จะได้เนื้อขนมเนียนๆแบบนี้ เห็นไหม เนียนมาก ค่อยๆตะลอนนะ ให้ส่วนผสมเข้ากันหมด จากนั้นใส่กล้วยหอมที่เราบดไว้ ตีให้เข้ากันใช้ความเร็วต่ำแค่1นาทีแค่ ประมาณว่ากล้วยกับแป้งเข้าด้วยกันเนาะ ก็หมุนหมุนเพราะว่าถาดมันจะเหนียว เข้ากันแล้ว อย่าลืม วอร์มเตาอบพลางๆนะ เราจะไปหยอดพิมพ์กันเลย หยอดตามพิมพ์ ใส่ประมาณครึ่งพิมพ์เนาะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเวลาขนมสุกนั้น มันจะฟูมันจะล้นใส่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ เราชอบแบบไหนเราก็แต่ง หน้าได้ตามใจชอบ วันนี้มีใส่ลูกเกดใส่งาดำงาขาวเม็ดอัลมอนด์สไลด์แล้วก็ เม็ดฟักทอง เตาอบที่บ้านไม่มีไฟบนนะมีแต่ไฟล่างขนมสุกแล้วแต่ถ้ามีไฟบนด้วยขนมจะฟูสวยกว่านี้มาดูตัวขนมนี่ขนาดไม่มีไฟบนนะขนมยังฟูขนาดนี้
ส่วนผสมต่างๆโรสจะแปะรายละเอียดใต้คลิปนะคะ